แม่ตุ๊กสายใจแซกลิอัสจากจังหวัดพิษณุโลก วันนี้ขอนำเสนอราวตากผ้า ไปกันเลยค่ะ กลับกล้องให้ดูแป๊บ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าราวตากผ้านี้อยู่ตามพื้นดินนะคะ นะคะ ราวตากผ้าของเรานะคะ บางครั้งบางคราวมันก็จะห้อยอยู่ตามเสาไฟฟ้าหรือบนต้นไม้นะคะ เออ น่าจะมีทุกที่ ทุกๆที่ในเมืองไทยเลยค่ะ ราวตากผ้านะคะ ไม่รู้ว่าชาติไหนจะเอาขึ้นไปอยู่บนอากาศนะคะ เออ ขึ้นมาตรวจสอบ มาตรวจสอบแล้ว ก็วิ่งไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นตอนไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเสาไฟล้มหักอีกรอบก็แสดงว่าสายพวกนี้โดนรถดึงกระชากไปนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆบ้านว่าเสาด้านบนเอ็นขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปดูเดินไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเสาที่อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ เมื่อก่อนเสาไฟอ่ะหรือสายสายตากผ้าพวกนี้จะห้อยอยู่บนอ่าบนเสาไฟฟ้านะคะ แต่ณเวลานี้ค่ะ ห้อยอยู่บนต้นไม้แทน โชคดีเนาะ มีต้นไม้รองรับ เห็นไหมคะเพื่อนๆ โชคดีมากเลยอ่ะ ยังมีต้นไม้คอยรองรับนะเนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปอยู่บนอากาศหรือบนเสาไฟตอนไหนนะคะ หรือว่าต้องขาดไปอีกรอบ หรือว่าต้องโดนรถใหญ่กระชากไปก่อนนะคะ ไปเดินไปเรื่อยๆ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรือว่ายังไงเห็นไหมคะนะคะ ถ้าเห็นแล้วเขียนมาหาด้วยเด้อนะคะ ว่าบ้านเพื่อนๆน่ะราวตากผ้าเป็นเหมือนกันไหมนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ นะราวตากผ้า ตากไปพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใครยังไม่มีที่ตากผ้ามาเลยเลยนะ นะคะ นี่ค่ะ พอเดินมาสักพักใกล้ถึงหน้าบ้านนะคะ ราวตากผ้าก็จะอยู่บนต้นมะม่วงนู่นแหละค่ะนะคะ ขอให้มาทำไวๆเด้อพวกมึงนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าธรรมดาเสาด้านบนน่ะ ไอ้ตัวปักสายไฟด้านบนมันจะตรงนะคะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ มันล้มลงมาก็แสดงว่า เนี่ยเขามีอะไรเป็นให้ดูแล้วนะ ล้มลงมาก็แสดงว่าโดนดึงสายนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูความเอียงของเสานะคะ นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ ราวตากผ้านะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ มาจากเสาต้นนี้นะคะ เสาที่ตรงกับหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวจะไปอยู่หน้าบ้านแล้วจะส่องให้ดูนะคะ ว่าความเบี้ยวของมันเบี้ยวขนาดไหน เป็นไงคะ เบี้ยวมากพอไหมนะคะ สายราวตากผ้านี่ก็มาทำไวๆนะเว้ย นะ อย่าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเห็นใช้ได้ไม่มาใส่ใจ